เคล็ดลับการปรับแคมเปญให้มีประสิทธิภาพ หากโฆษณาของคุณได้รับการแสดงผลไม่เพียงพอ สถานะการเรียนรู้ไม่คืบหน้าต้องทำอย่างไร หนึ่ง ขยายการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ปรับกลุ่มเป้าหมายหลักให้กว้างมากขึ้น เพราะหากกลุ่มเป้าหมายแคบ จะทำให้ราคาต่อการแข่งขันสูงขึ้น ดังนั้นควรปรับกลุ่มเป้าหมายให้กว้างกว่าเดิม สอง ปรับราคาเสนอหรือราคา bidding โดยลองปรับเพิ่มครั้งละ ห้าถึงสิบ บาทขึ้นไป รวมถึงสามารถปรับใช้กลยุทธ์การเสนอราคาต่างๆเพิ่มเติม สาม ปรับโฆษณาให้น่าสนใจมากขึ้น เช่น สี รูป ความคมชัด หรือเพิ่มชิ้นงานโฆษณา และควรเปรียบเทียบผลลัพธ์ของแต่ละโฆษณาเพื่อหาโฆษณาที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อคุณปรับแคมเปญเรียบร้อยแล้ว ควรตรวจสอบผลลัพธ์หรือการเปลี่ยนแปลงใน หนึ่งถึงสอง วันก่อนทำการปรับเพิ่มเติม หากยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจ ต่อมาจะเป็นวิธีเพิ่มประสิทธิภาพแคมเปญในแต่ละระดับ เริ่มจากแคมเปญ หนึ่ง คุณควรกำหนดระยะเวลาและงบประมาณให้สัมพันธ์กับแคมเปญ เช่น งบประมาณต่อแคมเปญเพียง หนึ่งร้อย บาทสำหรับใช้โฆษณา หนึ่ง สัปดาห์ อาจไม่เพียงพอให้ระบบเรียนรู้ สอง ควรกำหนดงบประมาณต่อแคมเปญเสมอ เพื่อให้ระบบปล่อยแคมเปญไม่เกินงบประมาณที่กำหนด ต่อมากลุ่มโฆษณา หนึ่ง ไม่แนะนำให้เปิดปิดกลุ่มโฆษณาบ่อยๆ ควรให้เวลา สองถึงสาม วันเพื่อให้ระบบเรียนรู้ สอง หลีกเลี่ยงการคัดลอกหลายกลุ่มโฆษณา แนะนำให้ปรับแคมเปญโดยเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย ปรับกลยุทธ์การเสนอราคา ปรับราคาเสนอ และปรับโฆษณาตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น สาม ถ้าต้องการใช้งบแบบไม่จำกัด สามารถเพิ่มงบในแคมเปญเดียวกัน และเฉลี่ยงบไปในแต่ละกลุ่มโฆษณาที่ทำผลที่ดีที่สุดได้เลย คุณสามารถวางโครงสร้างกลุ่มโฆษณา เช่น การแยกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายต่อหนึ่งกลุ่มโฆษณา ในท้ายที่สุดคุณจะพบว่า กลุ่มเป้าหมายใดบ้างที่ทำผลลัพธ์ได้ดี และสามารถต่อยอดการปรับงบประมาณได้นั่นเอง รวมถึงการใช้กลยุทธ์การเสนอราคาที่เหมาะสม เช่น Bid Cap Event Cost Target Event Cost No Limit สี่ ตั้งงบต่อวันให้สัมพันธ์กับจำนวนการเข้าถึงที่ระบบประเมิน ห้า ใช้งานกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเอง ขนาดข้อมูลที่แสดงในระบบต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย หากน้อยเกินไปจะต้องอัปโหลดข้อมูลเพิ่มเติมอีก หรือรอให้ข้อมูลอัปเดตเองอัตโนมัติ เช่น หากข้อมูลเพื่อนใน LINE Official Account มีคนแอดเข้ามาเพิ่ม หรือข้อมูลคนเข้าเว็บไซต์ที่เยอะขึ้น ระบบจะอัปเดตข้อมูลที่แสดงบน LINE Ad Platform ให้เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนต่อมา โฆษณา หนึ่ง รูปภาพโฆษณา ควรใส่ call to action ให้ชัดเจน เช่น ราคา โปรโมชั่น ไม่ควรใส่ข้อความในภาพเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง Landing Page ต้องพร้อมใช้งานเสมอในการเปิดผ่านสมาร์ทโฟน สาม ปรับปรุงเนื้อหาปลายทางให้น่าสนใจ และสอดคล้องกับโฆษณา เช่น ถ้าไปยัง LINE Official Account ให้ปรับข้อความต้อนรับและ Rich Menu ถ้าไปยังเว็บไซต์ ควรให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้า และวาง Call to Action ไว้ด้านบน กลาง และท้ายเนื้อหา และสุดท้ายการวัดผล หนึ่ง วางโครงสร้างการวัดผลด้วย Tracking ให้ครบถ้วน คือการนำ Base Code Conversion Code และ Custom Event Code หรือ Event Code ที่กำหนดเอง ไปติดในหน้าเว็บไซต์ที่ต้องการติดตามผลให้ครบถ้วน เพื่อที่เราสามารถนำข้อมูลมาวิเคราะห์ต่อได้ สอง ดูผลลัพธ์ให้เป็นและปรับให้ถูกทาง เช่น เพิ่มเพื่อนดูที่ช่องคลิก ดูอัตราการคลิกต่อการแสดงโฆษณา ซี ที อาร์ เช็คราคาต่อการเพิ่มเพื่อนได้ที่ช่อง ซี พี ซี และตรวจสอบค่าใช้จ่ายได้ตลอดเวลา เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมที่จะปรับโฆษณาบน LINE Ad Platform ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว